สวัสดีทุกคนครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2563 นะครับ นี่ครับก็ได้พาทุกท่านมาชมนะครับ อันนี้ก็คือน้ำนี่ครับมาอีกแล้วครับ รอบที่2นะครับที่ได้ไหลหลากมากขนาดนี้นะครับ ผมก็นี่ครับได้พามาชมอันนี้ก็คือ อิทธิพลจากพายุนังกานะครับ อิทธิพลจากพายุนังกาก็นี่ครับ โอ้โห โอ้โหนี่ครับ น้ำเยอะมากเลยครับ ก็พามาชมนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังตกโปรยปลายอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ เหมือนไม่มีท่าทีว่าจะตกนะครับ ทางหมู่บ้านของผมทางนั้นเขาก็โอ้โหน้ำหลากถนนท่วมแล้วครับ ถือว่าท่วมจริงๆครับ บ้านผมก็ท่วมเลยครับ น้ำเต็มเลยครับ น้ำเข้าไปในบ้านเลยนี่ครับ ก็อันนี้ก็ที่นาเนาะครับ โอ้โหครับ มีน้ำไหลแรงมากเลยครับ เหมือนครั้งก่อนนะครับ ที่ผมเคยได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ แต่ว่าเสียใจอย่างหนึ่งอย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆก็คือครับ ในตอนนี้นี่มันเป็นช่วงที่ข้าวเขาตั้งท้องออกรวงแล้วครับ ตามทางที่ผมขี่มานี่ ข้าวออกรวงเต็มเลยครับ แต่ว่าเมื่อฝนมาแรงอย่างนี้ก็คืออะไรครับ ต้นข้าวล้มระเนระนาดเนาะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปพูดไปด้วยนะครับ ต้นข้าวล้มระเนระนาด โอ้โห แบบนี่ครับ แต่ถ้าฝนเนี่ยมาในช่วงของที่เข้าพรรษาอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วต้นข้าวถ้าตกภาษาไทยหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ แล้วต้นข้าวเนี่ยเขากำลังต้องการน้ำครับ เขากำลังต้องการน้ำต้องการปุ๋ย แล้วถ้ามวลน้ำขนาดนี้มาในตอนช่วงประมาณเดือนสิงหาเนาะครับ เนี่ยรับรองครับ ปัญหาของการที่ข้าวตายหรือว่าข้าวที่ไม่ได้ผลผลิตเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ ถ้าฝนมาหนักในขณะนี้ในช่วงตอนนั้นนะครับ ก็จะไม่เกิดการอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ต้นข้าวตามทางนี่ที่ผมขี่มานี่โอ้โหล้มระเนระนาดแบบเนาะครับ จะดีใจก็ว่าดีใจก็ดีใจแหละครับ ที่ตกมาอย่างนี้จะได้มีน้ำไว้ใช้ตอนฤดูร้อนฤดูแล้งนะครับ แต่ที่เสียใจก็เสียใจแทนชาวนานะครับ ที่ข้าวล้มระเนระนาดอะไรอย่างนี้นะเนาะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห อันนี้คือข้าวของลูกพี่ลูกน้องผมนะครับ เขาทำพร้อมๆกัน แต่ว่าจริงๆนี่ข้าวมันต้องออกรวงแล้วครับ แต่ว่าข้าวนี้ยังโชคดีนะครับ ที่มันยังมีชีวิตรอดมาได้ มันยังโชคดีนะครับ แต่ว่าข้าวผมนี่ตายหมด แต่ว่านี้ยังโชคดีนะครับ จริงๆต้องออกรวงแล้ว แต่ว่าระยะเวลาเก็บเกี่ยวก็จะน่าจะหลังของคนอื่นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างดีก็รอดนะครับ นี่ครับ น้ำเต็มเลยครับ น้ำก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสระน้ำผมนะครับ นี่โอ้ย ทางเดินอาจจะ รกหน่อย นี่ครับโอ้โห อันนี้เต็มสระของจริงครับ นี่แหละครับโอ้โห ก็ว่าน่าจะมีน้ำใช้ ใน ฤดูแล้งหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับผม พาเดินชมแล้วก็เดิน บรรยายไปพลางๆนะครับ สถานการณ์พายุที่ บ้านของใครเป็นยังไงก็ บอกกันได้นะครับว่าที่ไหนเป็นยังไงแล้วบ้าง จะได้รู้ข่าวสารนะครับที่นี่ที่ ตำบลเทนมีอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับ เดินไปพลางๆครับเดี๋ยวจะ นำรูปภาพบางส่วนที่ หมู่บ้านเอามาฝากให้ชมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือทุ่งนานะครับ นี่ครับ โอ้โหเสียงเขียดร้องระงมเลยครับ นี่แหละครับบรรยากาศท้องทุ่งที่แท้จริงครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม